สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ตอนนี้พิงกี้นะคะอยู่ที่ รีสอร์ทเนาะ7ห้องนอนนะคะ พักได้ถึง 28-30 คนเลยนะคะ จะข้างล่างที่เห็นอยู่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่อยู่ใกล้หาดจอมเทียนนะคะ เพียง 600 เมตรนะคะ ชื่อว่าเดอะซีรีส์นะคะ เดี๋ยวพิงกี้จะพาชมบรรยากาศในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ อยู่ตรงกลางบ้านนะคะ บริเวณบ้านก็จะเป็นบ้านสี่หลังติดกันเนาะ นี่สี่หลังติดกันเลยนะคะ ก็อาจจะมีทั้งหมด 7 ห้องนอนห้องละ 2 เตียงนะคะ ก็จะนอนได้ 28 ท่านพอดีเลยนะคะ นี่ที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะ ก็จะมีห่วงยางให้เยอะมากเลยค่ะ มีส่วนของอ่างเด็กด้วยนะคะ ตอนก็จะมีจากุซซี่ให้ด้วยนะคะสระว่ายน้ำในส่วนตรงนั้นจะเป็นมุมเตาปิ้งย่างนะคะ นี่สามารถทำอาหารปิ้งย่างได้ตรงนั้นเลย แล้วก็ห้องข้างล่างที่เห็นอยู่ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะเนาะ เดี๋ยวพิงกี้พาชม ห้องข้างบนก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากแล้วก็สามารถปาร์ตี้เสียงดังได้เลยนะคะ มีลานจอดรถใกล้บ้านนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้พิงกี้อยู่ที่บ้านเดอะซีรีส์นะคะ ห้องนอนเขาใหญ่มากๆ แล้วก็ที่นอนเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นเตียง 6 ฟุต 2 เตียงเลย มีทีวีทุกห้องเป็นห้องแอร์นะคะ นี่แล้วก็มีโซฟาเบดให้ด้วยนะคะ แล้วห้องน้ำในตัวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องข้างบนนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาชมห้องถัดไปนะคะ นี่ ข้างบนข้างล่างก็ห้องเหมือนกันเลยนะคะ มี2เตียงเหมือนกันเลยนะคะ จะเป็นบันไดวน แบบนี้นะคะ นี่ สระว่ายน้ำยาวนะคะ ประมาณ2 คูณ 10 เมตรนะคะ บริเวณบ้าน บ้านน่ารักมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะห้องนี้จะมีเคาน์เตอร์บาร์มีตู้เย็นให้ด้วย มีครัวเล็กๆให้นะคะ นี่ ก็จะมีทั้ง sofa bed นะ เสิร์ฟได้ มีเตียง2เตียง6ฟุต2เตียงเลยนอนได้ ห้องนี้นอนได้ 4-6 ท่านเลยนะคะ มีทีวีทุกห้องเป็นห้องแอร์นะคะ มีที่นั่งถ้ามาเยอะ แนะนำว่าที่นี่ตอบโจทย์มากๆ ถ้าลูกค้ามาเยอะ ไม่ไกลจากหาดมากนะคะ แล้วก็ที่นอนมีให้ครบแน่นอน ห้องนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ นะคะ มีน้ำอุ่นให้เนาะสำหรับใครที่ยังหาบ้านใกล้ทะเลจอมเทียนเนาะอาจจะแบบปาร์ตี้สัมมนาเลี้ยงรุ่นเพื่อนๆอยู่นะคะ หลังนี้ตอบโจทย์ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็พักได้เยอะมากเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูมีถังน้ำแข็งให้นะคะ ห่วงยงห่วงยางเนาะเดี๋ยวเราแวะไปครัวก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มที่นั่งไว้ปาร์ตี้รับประทานอาหารเนาะมีเตากงเตาแก๊สให้นะ เตาปิ้งย่างใหญ่มากมีให้ทั้ง2เตานะคะ แล้วก็ มีอุปกรณ์ครัวเยอะมากลูกค้าดูสิคะ อุปกรณ์ครัวหม้อซึ้งกระทะ จานชามช้อนแก้วมีให้หมดเลยนะคะ มีให้เยอะมากมีซิงค์ ล้างจานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเลยนะคะ นี่ห้องนอนถัดไปก็จะเป็นแบบนี้เลย2เตียงนอนได้4ท่านนะคะ มีตู้เย็นให้มีอุปกรณ์ครัวในบ้านได้ด้วย และก็ที่นั่งเยอะเลยนะคะ ที่นั่งเยอะเลยนะ มีทีวีให้ทุกห้องเลยเป็นห้องแอร์เย็นมาก แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันนะคะ นี่ห้องนี้ก็จะเป็นวิวสระเหมือนกันนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างบนด้วย ห้องคล้ายกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าเรา จะให้ดูว่าแบบว่าแต่ละห้องเป็นยังไงเผื่อลูกค้ามาแล้วโอ้อยากเลือกห้องจะได้เลือกมาจากบ้านได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมสระว่ายน้ำจากห้องข้างบนนะคะ ห้องข้างบนก็เนี่ยมี4เตียงเหมือนกันเลยนะคะ มีโซฟาเบดด้วย โซฟา มีทีวี แอร์ แล้วก็มีเตียงนะคะ6ฟุต2เตียงนอนได้4ท่านเช่นกันนะคะ เพราะว่าทุกห้องจะมี4เตียงเนาะ แล้วก็มีโซฟาอีกอะค่ะ มีทั้งหมด7ห้องเนาะ จะ4 28ก็ได้28ถึง30ท่านเสริมได้อีกนะ ประมาณ35ก็ยังได้นะคะ ไม่แน่น เพราะว่าห้องเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นหลังที่2แล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูหลังที่3นี่หลังที่3ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตกแต่งก็โอเคสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใหม่ไม่ได้โทรมนะคะ นี่มีเตียง6ฟุต มีที่นั่งมีทีวีให้ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวมีให้นะคะ เตียง6ฟุตนะ แล้วก็ห้องน้ำในตัว ค่ะ ห้องน้ำในตัว มี สบู่ให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ครัวในห้องก็มีให้บ้างนะคะ แล้วก็แต่ข้างนอกเยอะมากนะคะสำหรับทำอาหารกันนี่สบายเลยนะคะ อุปกรณ์ครัวเยอะมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ครัวเขาเยอะมาก โอเค เตากงเตาแก๊สมีให้นะคะ แล้วนี่ห้องข้างบนนะคะ นะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบนเนาะ1 2 3 4 5 6นี่ห้องที่6นะคะ ห้องที่6ห้องที่6ก็จะคล้ายห้องที่พี่กี้พาดูเลยเนาะ แต่พอดีล็อกไว้นะ ก็เลยยังดูไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องคาราโอเกะกันเลยนะคะ จะเป็นบ้าน2ชั้นทั้งหมด4หลังนะคะ คาราโอเกะเป็นยังไงเอ่ย คาราโอเกะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ มีคีย์บอร์ดเมาส์ให้นะคะลองผ่าน YouTube นะคะ เครื่องเสียงจัดเต็มนะคะ มีไมค์ให้นะคะ อันนี้คือห้องคาราโอเกะ ริมสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ เปิดเพลงเสียงดังได้เลยนะคะ ปาร์ตี้ได้เลยนะคะไม่ติดใครนะคะ มีไฟเทคให้ด้วยนะคะ เช่น แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะมี Wi-Fi เคเบิลให้นะคะ ป้าคะห้องข้างบนล็อก
ไม่ล็อกอ๋อขึ้นได้ขึ้นได้
โอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องข้างบนเนาะ บรรยากาศดีวันนี้ไม่ร้อนนะคะ
เปิดบานขวาก่อนนะบานซ้ายเสียอยู่ เปิดบานซ้ายก่อน
เปิดบานซ้ายก่อน
เออบานขวามันตก
โอเค นี่นะคะห้องข้างบนก็แบบนี้เลยนะคะมีเตียง6ฟุต2เตียงนอนได้4ท่านมีทีวีให้มีแอร์ให้ห้องน้ำในตัวแล้วก็มีโซฟาเบดด้วยนะคะสำหรับใครที่มากรุ๊ปใหญ่เนาะ ประมาณ30ท่านสบายๆเลยนะคะ นี่ โอเค ที่นอนสะอาดสะอ้านนะคะมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะเพียงแต่ยังไม่ได้วางนะคะ นี่ สำหรับท่านใดที่หาบ้านนะคะสำหรับกรุ๊ปใหญ่ๆนะคะ พิงกี้แนะนำเนาะบ้านเดอะซีรีส์นี้มีคาราโอเกะด้วยนะคะครัวทำอาหารปิ้งย่างสระว่ายน้ำห่วงยางและปาร์ตี้เสียงดังได้นะคะย้ำอีกทีว่าเสียงดังได้นะคะแนะนำเลยนะคะสามารถทักไลน์มาถามบ้านว่างได้นะคะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาก็ยังว่างอยู่นะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะทั้ง10ท่านนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ